โหมดการขับขี่ของ Nissan Kicks นะครับ จะมีสวิตช์อยู่หนึ่งปุ่มที่เราสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนจากโหมด normal เป็นโหมด sport กดอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนจากโหมด sport เป็นโหมด eco นะครับ และกดอีกครั้งหนึ่งก็กลับสู่โหมด normal อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าการกดสวิตช์นั้นเนี่ยสั่งการโดยการกดปุ่มครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดย้ำๆเป็นการวนลูปเข้าสู่เมนูแล้วก็การทำงานในแบบต่างๆ หลังจากที่กดปุ่มโหมดที่สวิตช์แล้วเนี่ยตัวรถก็ทำการตอบสนองรูปแบบการขับขี่แบบต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโหมด normal จะทำให้เราสามารถขับรถพลังงาน e-power เหมือนกับรถยนต์คันเก่าที่บ้านนะครับ ก็คือจะไม่มีระบบการ regenerative พลังงาน ให้เรารู้สึกต้องหน้าทิ่มท้ายกระดก ไม่จำเป็นต้องปรับตัวนะครับ ก็รับรู้ประสิทธิภาพการตอบสนองที่ดีเยี่ยมของรถยนต์ไฟฟ้าได้ทันที หลังจากที่เราเพิ่มความคุ้นเคย และก็ต้องการขยับ skill การขับที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็เปลี่ยนจากโหมด normal ไปสู่โหมด sport นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม sport แล้วปฏิกิริยาของตัวรถเนี่ยจะตอบสนองถ่ายทอดออกมาด้วยรูปแบบการขับขี่ให้เรารู้สึกได้เลย อย่างเช่น รถก็จะเริ่มมีระบบการ regen พลังงานนะครับ หรือที่นิสสันเราจะเรียกว่า one pedal step หรือ e pedal step เพราะว่าในส่วนของปัจจุบัน Nissan Kicks Gen สองเนี่ยเราเปลี่ยนชื่อเรียกของระบบ pedal เนี่ยจาก one pedal นะครับมาเป็น e pedal step ก็เพราะว่าในเรื่องของปฏิกิริยาและก็การใช้งานของระบบ pedal นี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเดิมทีเราใช้คำว่า one pedal เพราะว่าระบบสั่งการระบบการขับขี่เราใช้แป้นคันเร่งเพียงแค่แป้นเดียวสามารถควบคุมในเรื่องของการเคลื่อนที่แล้วก็การชะลอความเร็วหรือการเบรกได้โดยแป้นเดียว เราจึงใช้ชื่อว่า one pedal แต่ก่อนหน้านี้เรามีเทคโนโลยี pedal ใน Nissan Leaf ที่มีชื่อเรียกว่า e-pedal ใน Nissan Kicks Gen สองเนี่ยเราก็เลยใช้ชื่อว่า e-pedal step เพราะว่ามี step การควบคุมแป้นคันเร่งเพิ่มขึ้นมา ในจังหวะที่เรายกเท้าขึ้นจากแป้นคันเร่งเนี่ยจะเกิดการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่ล้อสามารถที่จะทำให้รถเนี่ยชะลอความเร็วแล้วก็หยุดรถได้นะครับแต่ว่าใน Gen สองเนี่ยไม่ถึงหยุดรถ เพราะว่าเมื่อความเร็วของตัวรถเนี่ยลดลงในระดับ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะทำการปลดการเหนี่ยวนำของระบบ regen พลังงานนะครับทำให้รถเนี่ยเคลื่อนที่แบบ smooth ไหลไปข้างหน้านะครับ แล้วนอกจากนั้นตัวผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะควบคุมแป้นเบรกเพราะฉะนั้นจึงเป็นรูปแบบการควบคุมการ control ที่เพิ่มขึ้น เราจึงใช้คำว่า pedal step นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า e pedal step นั่นเอง แล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากการเปลี่ยนแปลงระบบการควบคุม pedal นี้ ก็คือคนที่ เพิ่งทำความรู้จักกับระบบการ regen พลังงานใน Nissan Kicks ก็จะสามารถปรับตัวเข้าสู่การใช้งานในโหมดสปอร์ตและก็ในโหมด Eco ได้ง่ายมากขึ้น ผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางไปด้วย ก็จะไม่มีอาการเมารถนะครับเพราะรถจะไม่มีการหน้าทิ่มท้ายกระดกบ่อยครั้ง เราพัฒนารูปแบบการตอบสนองของตัวรถก็เพื่อสิ่งนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับการขับขี่ของ Nissan Kicks นะครับย้อนกลับมาที่โหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ของ Nissan Kicks ประกอบไปด้วย Normal Mode Sport Mode Eco แล้วก็ในส่วนของ อี วี Mode นะครับนั่นหมายความว่ารถยนต์ Nissan Kicks มีโหมด อี วี สามารถขับขี่โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากตัวรถเพียงอย่างเดียวนะครับในการขับขี่แล้วความจุแบตเตอรี่ สอง กิโลวัตต์นั้นสามารถไปได้ไกลมากแค่ไหน เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ เราสามารถที่จะสั่งให้รถทำการชาร์จได้นะครับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่โดยการสั่งโดยผู้ขับขี่นะครับเราแพนมาที่สวิตช์ อี วี นะครับ เราจะทำการกดปุ่ม อี วี เนี่ยดึงเข้าหาตัวนะครับสองวินาที หลังจากนั้นจะมีคำสั่งชาร์จพร้อมกับตัวไอคอน Charger นะครับปรากฏขึ้น มุมมองของการทำงานของเครื่องปั่นไฟก็ติดขึ้นเป็นไอคอนสีส้ม พร้อมกับมีลูกศรสีส้มแสดงสถานะการส่งกระแสไฟฟ้าไปยังแบตเตอรี่
Okay.
นะครับและในกรณีนี้เองที่มีการชาร์จระบบเครื่องปั่นไฟจะสั่งชาร์จให้กับแบตเตอรี่จนถึงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมไม่ชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่มีการชาร์จจนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะถือว่าเป็นการครบรอบของเซลล์การชาร์จนะฮะเพราะงั้นตัวโปรแกรมของ Nissan Kicks จึงออกแบบมาให้ชาร์จ maximum เพียงแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็จะมีการ ถ่ายเทพลังงานไปยังอุปกรณ์ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับหรือระบบส่งกำลังที่มอเตอร์ใช้พลังงานไปเช่นเดียวกันกับการชาร์จคือเมื่อเราไม่ชาร์จให้เต็มร้อยรถก็จะถูกโปรแกรมให้ไม่ใช้ไฟจนหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นรถเนี่ยก็จะยอมให้ระบบการใช้พลังงานเนี่ยให้เหลือพลังงานน้อยที่สุดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบการชาร์จนะครับหรือระบบการสำรองพลังงานเนี่ยก็จะยอมรับให้กระแสไฟเหลือในระดับที่น้อยที่สุดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่นี้รอบการชาร์จของแบตเตอรี่ Nissan Kicks e-Power ก็จะไม่ครบรอบนะครับนั่นหมายความว่าเราจึงสามารถใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตของ Nissan Kicks เนี่ยได้ยาวนานจนถึง สิบ ปี และ Nissan เองก็รับประกันว่า สิบ ปีนี้ไม่จำกัดระยะทางการใช้งาน ประสิทธิภาพการตอบสนองการชาร์จและการส่งพลังงานของแบตเตอรี่เนี่ย Nissan Kicks นั้นก็จะยังคงประสิทธิภาพได้เท่ากับวันที่ส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง และในกรณีนี้เราจะชาร์จให้จนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเราจะไปทดลองกันว่าเมื่อเรามีไฟฟ้าอยู่ในรถนะครับมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในโหมด อี วี ที่เราสามารถขับขี่ได้ โดยที่ไม่พึ่งพาเครื่องปั่นไฟเลยเนี่ยจะสามารถนำพารถไปได้ไกลสักกี่กิโลเมตร เราเคยเห็นคลิปที่เขาทำการทดสอบใน Nissan Kicks Gen หนึ่ง กันไปแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่เราได้ขนาดที่ความจุที่ใหญ่ขึ้นมากขึ้น และในครั้งนี้เราจะรู้แล้วว่า สองจุดศูนย์ กิโลวัตต์นั้นจะสามารถพาเราไปได้ไกลสักกี่กิโลเมตร เราจะขับโหมด อี วี ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวรถจะบอกว่าไม่สามารถขับต่อไปได้ด้วยโหมด อี วี นะครับ เราก็จะขับ ปกติ เหมือนเราขับรถอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้เป็นการ ทดสอบหรือว่าไม่ได้ขับทดสอบสมรรถนะของตัวรถ ไม่ได้เหยียบ kick down ไม่ได้สร้างอัตราเร่ง เพราะว่าในชีวิตจริงในการใช้งานเราก็จะขับรถปกติด้วยความเร็วคงที่เราอยู่กันบริเวณถนนเศรษฐกิจนะครับ ด้านหน้าของโชว์รูมสยามนิสสัน ที เค เอฟ นะครับ ใครที่มีโอกาสมาพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ก็ แวะเข้ามาใช้บริการสยามนิสสัน ที เค เอฟ กันได้ ในการทดสอบระบบ การขับเคลื่อนด้วยโหมด อี วี เนี่ย ตัวรถ Nissan Kicks เนี่ยจะ request โหมดการทำงาน สอง โหมดนะครับ เป็นพื้นฐานก็คือโหมดสปอร์ตก็ได้หรือโหมด Eco ก็ได้ เหตุผลที่โหมด อี วี request สอง โหมดการขับขี่เนี่ยก็เพราะว่าทั้งโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด Eco เนี่ยจะมีการเปิดการทำงานของระบบ Regenerative พลังงาน หรือที่เรียกว่าระบบ Pedal ของทางนิสสันทุกครั้งที่มีการผ่อนเท้าขึ้นจากแป้นคันเร่งนะครับ ระบบการ regen พลังงานก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าจากการเหนี่ยวนำของพลังงานจลน์ที่รถเนี่ยมีการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะทำการอาศัยการหมุนของล้อนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้ากลับไปยังแบตเตอรี่ เพราะงั้นโหมด อี วี เนี่ยก็จะได้ระยะทางเพิ่มขึ้น จากการที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากการหมุนของล้อนั่นเองนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยต้อง request สองโหมดนี้ และทุกครั้งที่มีการชะลอความเร็วเนี่ยเราก็ยกน้ำหนักขึ้นจากแป้นคันเร่ง ก็จะมีการชาร์จไฟกลับ ในการขับขี่แบบเก็บกดคันเร่ง แล้วก็ใช้ความเร็วคงที่เนี่ย ตัวรถก็จะทำการบริโภคไฟอย่างต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งแน่นอนกรณีแบบนี้ระยะทางก็อาจจะได้ ตรงตามสเปคของกระแสไฟที่มีอยู่ในตัวแบตเตอรี่ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเมื่อเราใช้งานนะครับ เรา request ระบบการขับขี่แบบสปอร์ตหรือ Eco เนี่ย ระยะทางเราจะได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ขับขี่รถปกติเนี่ยเราสามารถได้กระแสไฟเพิ่มจากการผ่อนคันเร่ง หรือการชะลอความเร็วของตัวรถ ไปพร้อมๆกันนั่นเอง ตอนนี้เราเดินทางมา ได้ระยะทาง สาม กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ลดลงเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า สาม กิโลที่เคยว่ากันไว้เนี่ยตรงตามที่สเปคกำหนด เพราะว่าบนหน้าจอพอครบ สาม กิโลปั๊บขึ้นมาทันทีเลยว่า ไม่สามารถขับขี่ในโหมด อี วี ต่อไปนะครับ
Okay.
ทั้งๆที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปว่าโปรแกรมการขับขี่ใน Nissan Kicks Gen สอง เนี่ยนะครับแตกต่างจากโปรแกรมการขับขี่ของ Nissan Kicks Gen หนึ่ง โดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าโหมด อี วี ของ Nissan Kicks Gen หนึ่ง เนี่ยจะยอมให้แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปอยู่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวแบตเตอรี่ จึงจะยกเลิกโหมด อี วี นะครับ
Okay.
แต่ว่าในโหมดของ Nissan Kicks Gen สอง เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยจะลดลงเหลือระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การขับขี่ด้วยโหมด อี วี ก็จะทำการยกเลิกเช่นเดียวกัน เพราะงั้นระยะทางที่วิ่งได้ของโหมด อี วี ใน Nissan Kicks e-Power นั้นวิ่งได้ สาม กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบการตอบสนองของ e-Pedal Step ก็คือเราจะขับรถไปในความเร็วปกตินะครับ แล้วก็เมื่อเรามีจังหวะเราจะทำการยกเท้าขึ้นจากแป้นคันเร่งยกเลยนะครับแล้วก็ให้ระบบ
Okay.
Regen พลังงานเนี่ยทำให้รถชะลอความเร็ว แล้วเราจะมาดูกันว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มปริมาณการชาร์จให้กับตัวรถเนี่ยเร็วช้ามากแค่ไหน ในการขับปกติแบตเตอรี่จะส่งกระแสไฟไปที่มอเตอร์นะครับ ส่งกำลังไปที่ล้อ ถ้าเราดูจากรูปภาพไดอะแกรมที่ปรากฏอยู่เนี่ยจะเห็นขนาดของลูกศรเนี่ยมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็แน่นอนครับ เวลาที่เราผ่อนคันเร่งด้วยความเร็วคงที่เหมือนกับตอนที่เราเคลื่อนที่เนี่ยลูกศรเปลี่ยนทิศทางจากการส่งจากแบตเตอรี่ไปที่ล้อ ก็ส่งจากล้อกลับไปที่แบตเตอรี่เนี่ยขนาดของลูกศรเนี่ยมีนัยสำคัญ เพราะว่ามันมีขนาดที่เท่ากัน นั่นแปลว่าไฟฟ้าใช้ไปกับการเคลื่อนที่เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้ากลับไปยังแบตเตอรี่ในสัดส่วนที่เท่ากันได้ แต่ถ้าหากว่าเราวิ่งรถด้วยความเร็วนะครับ แล้วก็มีการผ่อนคันเร่งแบบ กระทันหัน หรือว่าแบบยิ่งยวด ให้เราลองสังเกตขนาดของลูกศรที่ หันหัวไปทางแบตเตอรี่เนี่ยที่วิ่งจากล้อไปเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อมีการชะลอความเร็ว แบบยิ่งยวดเนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะมากเป็นสองเท่าของการปั่นไฟของตัว generator ด้วยนะครับ เรามาทดสอบกัน ตอนนี้ความเร็ววิ่งที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้สังเกตลูกศรนะ และตอนนี้ไม่มีรถตามมาข้างหลัง เราก็จะยกขึ้นเลย เห็นไหมครับ เห็นลูกศรไหม ตอนนี้ การเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าของล้อเนี่ย สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ได้มากเป็นสองเท่าของการขับขี่ปกติ เพราะฉะนี้เองที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเมื่อมีการขับขี่ในสภาพบนท้องถนนปกติทั่วไปเนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับกลับไปยังแบตเตอรี่เนี่ยจึงลดการพึ่งพาการใช้พลังงานจากเครื่องปั่นไฟที่อยู่ในรถนิสสัน Kicks เปรียบได้เหมือนกับกรมธรรม์ประกันภัยที่เราซื้อกรมธรรม์ติดรถไว้เพื่อมั่นใจว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้ว จะไม่มีปัญหานะครับกับตัวรถ เครื่องปั่นไฟที่มีอยู่ในรถนิสสัน Kicks เนี่ยก็เปรียบได้แบบนั้นเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าเรา มีเครื่องปั่นไฟไว้เคลมว่าเราสามารถที่จะเดินทางได้ตลอดเส้นทางที่เราออกทริปนะครับเดินทางไม่ว่าจะไปที่ไหนจะไกลแค่ไหนขอแค่มีเครื่องปั่นไฟติดรถนะครับแล้วก็มีน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราสามารถหาเติมได้ตามปั๊มทั่วไป นะฮะเราก็สามารถเดินทางจากจุดหมายนะครับที่เราเริ่มและจุดปลายทางที่เราไปนะครับได้อย่างสบายไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปจอดแวะหาสถานีชาร์จนะครับไม่ต้องไปแย่งแล้วก็ไม่ต้องจองสถานีชาร์จเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ประสบปัญหาอย่างที่ผ่านมาที่เราได้เห็นนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่รถยนต์ไฟฟ้าให้ไม่ได้ก็คือ
Okay.
range การวิ่งนะครับ Nissan Kicks ของเราเนี่ยมีขนาดความจุของถังน้ำมันนะครับ สี่สิบเอ็ด ลิตร ใน สี่สิบเอ็ด ลิตร สามารถที่จะนำพาการเดินทางของเราตลอดทริปได้ไกลถึง ระดับ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็ความสันทัดกรณีของผู้ขับขี่นะครับอย่างเร็วร้ายที่สุดเขาก็วิ่งกันอยู่ที่ระดับ แปดร้อย นะครับสำหรับคนที่ขับรถสบายๆใจเย็นแล้วก็รู้ว่าขับขี่ในโหมดแบบไหนที่จะสามารถประหยัดพลังงานได้มากที่สุด ซึ่ง บนหน้าจอเรือนไมล์ของทาง Nissan Kicks เนี่ยเราก็มี กราฟิกมี display นะครับเป็นกราฟบอกไว้ด้วยว่าขับขี่แบบไหนจะทำให้ได้ระยะทางในการขับขี่ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆครับผมจะเปลี่ยนหน้าจอเป็นสัญลักษณ์รูปนี้นะครับที่เห็นส่วนบั้นท้ายของรูปรถ Nissan Kicks เนี่ยนะครับจะมีในส่วนของเอ่อรูปสัญลักษณ์ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่สีฟ้าใช้อักษรกำกับแชมป์มีตัวหนังสือที่อ่านออกเสียงได้ว่า Eco นะครับแล้วก็เวลาที่เราขับรถเรามีการผ่อนคันเร่งนะครับหรือว่าการเหยียบคันเร่งเนี่ยให้กราฟิก ไฮไลท์สีขาวเนี่ย มันอยู่ใน Space ของคำว่า Eco เนี่ยก็ถือว่าเรากำลังใช้ย่านความเร็วที่เหมาะสม ที่จะทำให้เกิดความประหยัดมากที่สุดของ Nissan Kicks ถ้าตัวผู้ใช้ทุกคนนะครับสามารถที่จะศึกษาว่ามีพฤติกรรมการขับของเราเนี่ยอยู่ในโหมด Eco หรือเปล่านะครับให้เปิดโหมดนี้เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำความเร็วปกตินะครับดูซิว่าเราเป็นคนที่มีพฤติกรรมการขับขี่ Nissan Kicks อยู่ในโหมดของ Eco ไหมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทดสอบว่าเมื่อเราทำความเร็วคงที่ระดับ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เนี่ยมันอยู่ในโหมด Eco ไหมนะครับมันก็จะสามารถบอกเราได้ผ่านหน้าจอนี้ว่าความเร็วคงที่ระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นอยู่ในโหมด Eco หรือเปล่าเราคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วถ้าเราทำความเร็วระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ในโหมด Eco หรือเปล่านะครับเราคงทดสอบในพื้นที่ทดสอบเราตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอ่อไปยังหมุดหมายอื่นนะครับเพื่อที่จะสามารถขับรถ Nissan Kicks โดยใช้ ความเร็วได้นะครับ หนึ่งร้อย เราจะ ร้อยแช่เลย ร้อยสิบ ให้สังเกต มันก็ยังอยู่ในโหมด Eco อยู่ดี แล้วถ้าเราพอใจที่ความเร็วร้อย ร้อยสิบ ขับแช่แบบนี้ ก็ยังประหยัดอยู่ดี ตอนนี้เราทำความเร็วคงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับคำแนะนำของ Nissan Kicks ก็คือยังอยู่ใน range ของ Eco อยู่แสดงว่า Nissan Kicks ออกแบบมาให้เป็นรถที่ วิ่งทั้งในย่านความเร็วสูง นะครับแล้วก็ความเร็วที่ต่ำ ก็ยังอยู่ใน range ของ ความประหยัดอยู่ดี จากที่เราได้ challenge ทำความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เราก็ทำสำเร็จกันแล้วนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุป นะครับซึ่งผมจะสรุปให้ทุกท่านได้ฟังนะฮะอย่างแรกเลยก็คือความเร็วของตัวรถเนี่ยมัน ไม่ได้สัมพันธ์กับการทำงานกับเครื่องปั่นไฟ นะครับเราจะเห็นได้ว่าในจังหวะที่เราเหยียบคันเร่งเรา kick down เครื่องปั่นไฟ ได้รับการกระตุ้น ให้ทำงานในรอบสูงก็จริงแต่หลังจากที่เครื่องปั่นไฟทำงานในรอบสูงช่วงสั้นๆมันผลิตกระแสไฟฟ้าไปยังแบตเตอรี่ได้อย่างยิ่งยวดแล้วในช่วงระยะเวลาอันสั้นภายใน สองถึงสาม วิเครื่องปั่นไฟก็จะดาวรอบการทำงานของเขาลงนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ระดับ รอบกลาง เพราะฉะนั้นพอเครื่องปั่นไฟลดลงแต่ความเร็วของตัวรถที่เราขับอยู่นั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ลดลงนะครับมีเพียงแค่รอบการทำงานของเครื่องปั่นไฟเนี่ยเขาจะดาวลงนะครับมันก็ทำให้ใช้พลังงานเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงนะครับเพราะงั้นเป็นเรื่องยากอีกเช่นเดียวกันที่เราจะขับรถ Nissan Kicks ให้อยู่ในโหมด ไม่ประหยัดนะครับเพราะว่าทันทีที่รถเนี่ยทำงานในรอบสูงมันก็จะทำการวิเคราะห์พลังงานกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่เป็นสำคัญ แล้วก็ลดรอบการทำงานอย่างอิสระเลยนะครับเพราะงั้นเมื่อสักครู่เนี่ยเราลองวิ่งกันที่ความเร็ว หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรอบการทำงานของเครื่องปั่นไฟก็ยังอยู่ในระดับรอบกลางไม่สูงนะครับขับขึ้นไปอยู่ในโหมดรอบสูงเนี่ยเฉพาะตอนที่เราสร้างอัตราเร่งช่วงสั้นๆที่เหยียบคันเร่งลงไปเพื่อจะไต่ความเร็วจากร้อยไปสู่หนึ่งร้อยยี่สิบใช้เวลาเพียงแค่สามวินาทีเท่านั้นรอบการทำงานของเครื่องปั่นไฟก็ลดลงอยู่ในระดับรอบกลางอีกเช่นเดิมนะครับเพราะงั้นพอรถวิ่งที่ความเร็วลอยตัวหนึ่งร้อยยี่สิบเครื่องปั่นไฟก็จะกลับมาทำงานอยู่ในรอบการทำงานระดับรอบกลาง อยู่ในความเหมาะสมของโหมด Eco นะครับทำให้รถยนต์ Nissan Kicks เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับเมาส์จะปรับสมดุลของการทำงานของเครื่องปั่นไฟ ให้อยู่ในโหมดประหยัดทุกครั้งนะครับเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้เราขับรถยนต์ Nissan Kicks e-Power ให้อยู่ในโหมดที่ไม่ประหยัดนะครับคงหาจังหวะที่เราจะเหยียบคันเร่งลึกๆจมเพื่อที่จะให้รอบการทำงานของเครื่องปั่นไฟเนี่ยขับขี่ในโหมดแบบ hardcore เนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงระยะทาง ที่วิ่งอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยการจราจรไม่ได้หนาแน่นมากนะครับอย่างที่เราขับขี่กันมาเนี่ย ก็ไม่มีช่วงไหนที่เราสามารถขับทำความเร็วได้สูงนะครับถึงระดับ เก้าสิบ ร้อยเลยนะครับต้องมาอาศัยถนนอักษะในการทดสอบว่าจะทำความเร็วเกินร้อยเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาแล้วนะครับว่าทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วย เดี๋ยวเราจะไปถึงที่หมายนะครับแล้วเรามาดูค่าเฉลี่ยอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงของ Nissan Kicks e-Power กันต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า นี่เรากำลังพยายามทำให้รถยนต์ Nissan Kicks e-Power ของเราคันนี้มีตัวเลขอัตราการบริโภคเชื้อเพลิงให้มากที่สุดดูซิว่าการขับขี่แบบแย่ที่สุดที่เราทำได้เนี่ย รถ Nissan Kicks e-Power คันนี้จะให้อัตราการบริโภคเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเรารู้กัน ตอนนี้เราก็ จบทริปในการทดสอบเรื่องที่ เอ่อเป็นคำถามคาใจนะครับหลายๆคน แล้วก็วันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับว่าในเรื่องของการประหยัดพลังงานของ Nissan Kicks e-Power เนี่ย มีแก่นความสำเร็จในเรื่องของความประหยัดเนี่ยยังไงบ้าง โหมดการขับขี่ของ Nissan Kicks e-Power โหมด Normal นะครับ โหมด Sport และโหมด Eco แต่ว่าวันนี้เราทดสอบ โหมดพิเศษของ Nissan Kicks e-Power ก็คือ อี วี Mode นะครับ เราทดสอบและเราต้องการอยากจะรู้ว่า อี วี Mode นั้นจะสามารถวิ่งได้ไกลสักกี่กิโลเมตร จากการทดสอบของเราวันนี้ก็คือวิ่งได้ สาม กิโลเมตร แล้วก็ยกเลิกการขับขี่ อี วี Mode เมื่อสถานะแบตเตอรี่เหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้ข้อสรุปว่า Gen หนึ่ง และ Gen สอง โหมดการขับขี่เนี้ยเปลี่ยนไปใน Gen หนึ่ง เนี่ย อี วี Mode เนี่ยสามารถที่จะขับขี่ยาวไปจนถึงระดับแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำการยกเลิก แต่ว่าใน Gen สอง เนี่ย จาก Full Cell นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหมดการขับขี่ของ อี วี Mode ก็ยกเลิก แต่ทั้งสอง Gen เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางเท่ากันก็คือ สาม กิโลเมตร เหตุผลเพราะอะไรนะครับ ลองมาฟังเหตุผลประกอบกันดูนะครับ อย่างแรกก็คือการที่ขับรถ Nissan Kicks e-Power ให้มีประสิทธิภาพในการจัดสรรพลังงานที่ดีที่สุด ควรจะต้องมีแบตเตอรี่ หรือว่ามีกำลังไฟเพียงพอในแบตเตอรี่ที่มากพอที่จะตอบสนองให้กับตัวเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้า หรือที่เรียกว่ามอเตอร์ที่จะทำการขับเคลื่อนให้กับรถยนต์เนี่ยจะต้องมีกระแสไฟมากเพียงพอ เพราะว่าใน Gen สอง เนี่ยเราได้ทำการปลดล็อกให้มอเตอร์มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แตกต่างจากตัว Gen หนึ่ง ที่ถูกล็อกไว้ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะบอกได้แล้วว่าความต้องการของปริมาณกระแสไฟรุ่นไหนนะครับมีมากกว่ากัน เพราะงั้นการที่เราจะต้อง play safe กระแสไฟในแบตเตอรี่ไว้ให้มากขึ้นนะครับจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพียงพอกับการใช้งาน ไม่อย่างนั้น Nissan Kicks เราก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของสภาวะการขับเคลื่อนที่ไม่สมบูรณ์ สัญลักษณ์รูปเต่าคลานก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอได้ ถ้าหากว่าการจัดสรรพลังงานได้ไม่เหมาะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นกับรถยนต์ Nissan Kicks e-Power ถ้าระบบการทำงานของตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ระบบก็จะทำการตัดต่อพลังงานตามเงื่อนไขนะครับ ในที่นี้ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ อี วี ยกเลิก ถ้าหากว่าเราคิดถึงในเรื่องของระยะทาง สาม กิโลเมตรที่ได้จากโหมด อี วี เนี่ย เราจะใช้โหมด อี วี ในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ จึงจะเกิดประโยชน์ ผมยกตัวอย่าง เช่น ขับรถถึงบ้าน แล้วต้องการที่จะถอยรถนะครับ โดยการถอยหลังเข้าบ้านนะครับ หันหน้าออกหน้าบ้าน รถยนต์ของเราเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเปิดโหมด Eco นะครับ หรือโหมด Sport หรือโหมด Normal เข้า ก็กดสวิตช์ตำแหน่ง อี วี นะครับเพื่อเปิดการทำงานของ อี วี Mode จากนั้นก็เคลื่อนตัวรถถอยหลังเข้าอาคารจอดรถเข้าตัวอาคาร ในกรณีนี้เครื่องปั่นไฟจะไม่ทำงานเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ปล่อยมลภาวะจากการทำงานของเครื่องยนต์เข้าสู่อาคารสถานที่ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ที่เป็นที่อยู่ของคนที่รักนะครับในครอบครัวและที่สำคัญไม่สร้างเสียงรบกวนให้กับตัวผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ หรืออีกในสถานการณ์หนึ่งเช่น การที่เราขับรถไปในสถานที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เช่น โรงพยาบาล หรือว่าในส่วนของสถานที่ที่ต้องการความเงียบสงบ รถยนต์นิสสัน Kicks ก็สามารถที่จะสนับสนุนสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ โดยการเปลี่ยนจากโหมดปกตินะครับที่เรามีอยู่ สอง โหมด สาม โหมดนะครับไปเป็นโหมด อี วี แบบเจาะจงก็สามารถทำได้ เพราะงั้นระยะทาง สาม กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอที่เราจะสามารถสร้างพฤติกรรมการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ตรงกับที่ผมให้คำแนะนำหรือเปล่านะครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ในส่วนของเหตุผลที่ประกอบกันนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Nissan Kicks e-Power อยู่ทำได้เหมือนกับที่เราทดสอบหรือเปล่า แสดงความคิดเห็นมาให้ฟังกันบ้างนะครับ